สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกับรายการหนึ่งในตำนานนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่เราจะมาพูดคุยกันและวันนี้นะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มากเพราะว่าเรามีศิลปินสองคนนะครับแล้วก็ครูเพลงนะครับในวันนี้จะมาร่วมพูดคุยกันและก็นำผลงานที่เป็นหนึ่งในตำนานต้อนรับทั้งสองท่านนะครับหนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์จิตรกรบัวเนียมและคุณน้ำผึ้งพรพเยานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
คุณจิตรกรเมื่อก่อนทำอะไรมาก่อนครับ
หลังจากเรียนจบ เรียนจบก็มามาเป็นนักดนตรีอยู่กับครูสุพลเลย
ครับ
ด้วยความที่มีความชำนาญและก็มีความสามารถเรื่องเล่นดนตรีโดยเฉพาะแอคเรียน อยู่ แล้วก็เห็นมีเพลงของครูสุพลส่วนใหญ่จะมี intro เป็นสโลอะไรอะไรอะไรก็แล้วแต่จะจะหนีไม่พ้นแอคเรียนแล้วก็อาจารย์ก็มีมีความชำนาญอยู่ในเรื่องเพลงของครูสุพล
ครับ
ก็เลยมาสมัครเป็นนักดนตรีอยู่กับครู
อ๋อ ครูสุรพลเนี่ยหมายความว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าให้อาจารย์จิตรกรย้อนกลับไปเนี่ยนับนิ้วพอไหมครับว่ากี่ปี <laughs> นับนิ้วพอไหมพี่จำเพิ่งช่วยนับสิ
เออใช่ใช่ค่ะ
อืม
กี่ปีคะอาจารย์
ก็ ก็
ตอนนั้นพศไหนครับ
สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยเจ็ด
โอ้
โอ้โห
นานนะคะนานมาก
ผมยังผมยังไม่รู้ว่าตอนนั้นผมชดใช้กรรมอยู่ในตอนไหน
<laughs> นานมากนานมาก
ครับก็ก็อาจารย์เรียนจบ สมัยก่อนมีมีแค่มัธยมใช่ไหม
ครับครับ
เรียนจบมัธยมก็ประมาณสองสองพันห้าร้อยสี่
โอ
ครับ
อืม้
นาน
สี่แล้วก็เล่นโตเตะโตเตะไปเล่นไปเป็นกองเชียร์รำวงอยู่พักหนึ่งก็ก็ก็ได้ความรู้ความชำนาญเรื่องเพลงของครูคน
อ๋อ
อืม
นั่นแหละ
อ๋อนั่นนั่นก็หมายความว่า ครูจิตรกรเนี่ยมีความรักความชอบในดนตรีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็เล่นเก่งอยู่แล้วแหละจริงๆฝีมือก็ต้องระดับคัดผ่านนะ
ตั้ง ตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียน
เออ
พอดี
อืม
ทางโรงเรียนที่เรียนอยู่ อ่า ตั้งวงดนตรี
ครับ
ตั้งวงดนตรีเขาก็มา เราก็ดูแล้วไอ้ชิ้นไหนที่ดนตรีชิ้นไหนที่เหมาะสำหรับเราเราบ้าง
อืม
จะตีกลองเป่าทรัมเป็ตเป่าแซกอะไรก็มันก็ไม่ได้เห็น ตัวนี้น่าจะเบา
ชอบเลย
อืมเอาจริงสมัยนั้นน่าจะเบาหรือเล่นแล้วมันจีบจีบจีบผู้หญิงง่ายครับ
เบาแรงอ่า อาจารย์เป็นนักดนตรี
ครับ
คนแรกรู้สึกหรือหรือหรือจะคนต้นๆหรือหรือน้อยคนที่อ่าจะมีสาวๆมีแฟนเพลงไปให้พวงมาลัย
อ๋อ
อาจารย์รู้สึกจะจะจะได้รับ ได้รับ กำลังใจจากแฟนเพลงอยู่ประจำ
อ๋ออาจารย์เป็นนักดนตรีที่น้อยคนส่วนใหญ่แล้วแฟนเพลงก็จะมามอบให้กับนักร้องเป็นหลัก
ใช่ ครับ ครับ ใช่เพราะเราเราจะต้องมองเป็นหน้าสายตาเราไปอยู่หน้าเวทีอยู่แล้วใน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 ขณะที่ออกออกหน้าเวทีแล้วก็เล่นดนตรีเพราะก็โอเคก็ก็มี
ครับ ครับ
ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างสวยบ้างไม่สวยบ้าง
อืม
นี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
เพราะฉะนั้นจะไปถูกใจหรือสบสบตาแล้ว รู้ใจก็ก็มีอยู่
มีอยู่บ้างแหละใช่ไหม
มีอยู่ มีบ้างใช่
นะครับ
นั่นแหละที่ที่
แล้วอาจารย์ก็เลยมากลั่นกรองเป็นเพลงใช่ไหมคะ
เป็นเพลง
นั่นแหละที่มาจึงเป็นที่มาของเพลง
เป็นเป็นเพลง
ที่รักเรารักกันไม่ได้
เป็นเลยอมตะทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
อืมแสดงว่าจุดที่ทำให้มีอาจารย์จิตรกรบัวเนียมในวงการวันนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยก็คือการเข้าไปร่วมวงกับครูสุรพลสมบัติเจริญในยุคปีสัก
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้า ห้าร้อยหก
วันละหก
ครับครับ
ในยุคนั้นนานมากนะครับ
ครับ
แล้วเพลงไหนครับที่ตอนนั้น
ครับ
ครูจิตรกรเนี่ยได้ นำไปเล่นเป็นบททดสอบ ให้กับ
อืม
ครูสุรพลได้ฟังครับพอจำได้ไหมครับ
ก็พูดถึงการแต่งเพลงก็ก็ก็คงจะเป็นเพลงนี้เพราะเพราะ ที่รักเรารักกันไม่ได้ เพราะพอดีในตอนนั้นในวงของครูในตอนนั้นมีนักร้องอีกคนที่น้ำเสียงและลีลาการร้องน่าน่าจะได้หรือเหมาะกับเพลงที่รักเรารักกันไม่ได้
อืม
คือเรียมดาราน้อย
ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเธอนั้นมีเจ้าของ
อืม
ก็ก็เลยเอาไปมอบเพลงนี้ให้กับเรียมดาราน้อยซึ่งซึ่งในในในตอนแรกก่อนก่อนที่จะบันทึกเสียงต้องไปร้องหน้าเวทีก่อน ร้องหน้าเวทีก่อนแล้วครูก็จะจะสังเกตดูว่ามีการ ตอบรับจากแฟนเพลงมากน้อยแค่ไหนคนชอบหรือไม่ชอบ
อื ม
แล้วก็ตอนหลังก็ รู้ว่าคนคนถูกใจและคนชอบก็
คนชอบ
จึงเอา มาให้เรียมบันทึกเป็นเสียง
อืมอีกอีกสักประมาณ
ครับ
หกเจ็ด ปีหลังจากร่วมงานกับครูสุรพล
ครับครับ
ก็ปั้นก็เรียกว่าเอาเพลงของตัวเองเนี่ยปั้นนักร้องอีกคน
ครับ ครับ
ได้รับรางวัล
และส่วนตัว ตัวเพลงเพลงที่รักเรารักกันไม่ได้นี่อาจารย์ได้อ่ามาได้รับเป็นเสียงทองคำเหมือนกัน สองพันห้าร้อยสิบเก้า อืม
อืมเพลงอะไรคะอาจารย์
ก็ก็ ก็ไอ เพลงเพลงเพลงนี้จะมีที่รักเรารักกันไม่ได้แล้วก็อีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงคอยวันเธอใจเดียวเพลงคอยวันใจเดียวจึงได้รับรางวัลเสียงทองคำในฐานะ นักทำนองยอดเยี่ยม
คอยวันเลยนะพี่น้ำผึ้งครับคอยวัน
คอยวันเธอใจเดียว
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 เมื่อไรหนอใจของเธอจะหาย
อ่า
เรรวน
อืม
อ่า
อ๋อแปลว่าเป็นขนาดเป็นนักดนตรีกับครูสุรพลนี่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเริ่มเข้ามาแล้วเพราะว่าเพลงที่แต่งเอาไว้ก็คือรอ
ครับใช่
มีมีใครบ้างคะอาจารย์ลูกศิษย์อาจารย์นะคะที่สำเร็จได้รับรางวัลค่ะแล้วก็
วันเธอใจเดียว ครับ
อืม
ดังค่ะที่มีชื่อเสียงโด่งดังทุกวันนี้ค่ะอาจารย์
ก็ก็นอกจากเรียมน้อยแล้วก็มาอ่าสุสุนารีราชสีมาคือเพลงสุดท้ายที่กรุงเทพ
อาจารย์อยู่กับครูสุรพลถึงปีสักเท่าไหร่ครับตอนนั้น
เอ่อประมาณคิดแล้วประมาณห้าหกปีได้เอ่ออยู่อยู่จนถึงวันสุดท้ายที่ที่ครูโดนลอบยิงเสียชีวิตอ่า
อืม อืม
หลังจาก
สักพศ
อ่าวันที่ครูถูกยิงเสียชีวิตก็คือสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
อ๋อ
สิบหกสิงหาสองห้าหนึ่งหนึ่ง
อ๋อจำแม่น
ในขณะที่ครูเสียก็อ่าเรียกว่าวงกำลัง
รุ่งอ่ะ
ลงใช่เพราะฉะนั้นพอขาดตัวหลักคือเสาหลักครูคนก็ทุกคนมันก็มานั่งคิดกันเอ๊ะจะทำไงต่อไปจะก็ก็รวมตัวกันอยู่ได้อีกสี่ห้าปีบ้างมาเป็นวงศิษย์สุรพลวงศิษย์สุรพล
ครับ อืม
อืม
ก็คือคือนักนักร้องนักดนตรีในที่อยู่กับครูนั้นมารวมตัวเป็นอ่าศิษย์ของครูสุรพลแต่ตั้งวงประมาณห้าหกปีก็
อาจารย์โทษนะคะอาจารย์อาจารย์แต่งเพลงให้กับลูกศิษย์คนไหนบ้างตอนที่อยู่วงครูสุรพลนะคะ
อ๋อตอนที่อยู่วงครูก็อ่าคนแรกก็ที่ว่าคือเรียมเนื้อน้อย
ค่ะ เรียมดาราน้อย
อ่าแล้วผู้หญิงผู้หญิงก็จะมีอ่าละอองดาวสกาวเดือนเป็นฝาแฝด
เพลงอะไรคะอาจารย์
อ่าของอ่าละอองดาวก็
ค่ะ
ชื่อเพลงรักฉันแล้วอย่ารักใครอีก
คุณรักฉันแล้ว คุณอย่ารักใครอีกนะ รู้บ้างไหมจ๊ะว่าฉันห่วงห้ามตัวคุณ
แล้วก็ สกาวเดือนของน้องก็ไม่มีใครรักเธอเท่าฉัน
ไม่มีใครรักเธอเท่าฉัน ฉันรักเธอยิ่งกว่าใครๆถึงเธอจนยากถึงลำบากเพียงไหนไม่เป็นไรขอเพียงอยู่ใกล้เธอ
แล้วก็
อืม
ถ้าไปร้องคู่คู่กันพี่พี่กับน้องก็ชื่อเพลงสอนน้อง
พี่จ๋า รู้ไหมว่าน้องร้องไห้ เพราะไปถลำเชื่อคำของชาย หลอกทำลายพอสมใจแล้วไม่แลเลี้ยว
ทีนี้มีคำถามหนึ่งพี่น้ำผึ้งเขาแอบกระซิบผมไว้เกี่ยวกับ
อือฮึ
การเล่นแอคคอร์เดียนของอาจารย์
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็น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 ชนวนเหตุแหละที่ทำให้ครูอ่าให้ครูจิตรกรเนี่ยได้เข้ามาอยู่วงครูสุรพลใช่ไหมฮะ
ครับ
มีท่อนโซโล่ท่อน intro ไหนไหมนะพี่น้ำผึ้งเขาบอกว่ามีหลายท่อนนะ
อืมอืม
ที่เป็นที่จดจำในในบทเพลงของครูสุรพลน่ะที่ที่ต้องมาคู่กันน่ะ
เยอะ เยอะอยู่ <laughs> ที่ ที่ดังเลยอ่ะที่สร้างสร้างชื่อเสียงให้กับอาจารย์
ครับครับ
ครับ
จนทุกวันนี้อะค่ะอาจารย์
เรียกว่ามีเพลงของครูสุรพลแล้วต้องมีแอคคอร์เดียนของอาจารย์เข้าไป
อ่
ใช่
แจมอ่ะ
า
ใช่ใช่
อันนี้คู่
ตอนไอ้
คู่เลยนะคะอาจารย์นี่คู่เลยคู่ แอคคอเดียนคู่
พูดใจ
คู่ใจ
คู่ใจ
อืมอืมเพราะ
อื ม
คู่ใจ
เพราะ เรารู้อยู่ว่าเครื่องดนตรีที่สามารถที่เข้าเข้าถึงตัวครูสุพลและอยู่ใกล้ชิด ครูสุพล มากแล้วก็น่าน่าจะเป็นดนตรีชนิดนี้
ครับ
ก็เลยมีหลังจากเข้าไปอยู่วงครูแล้วก็มีโอกาสได้ร่วมบันทึกเสียงบันทึกเสียงกับครูสุพล และเพลงที่ โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้และคนรู้จักทั่วทั่วบ้านทั่วเมืองคือเพลงแฟนจ๋า
ลืมผมหรือยังครับแฟน เมื่อก่อนเคยฟังกันแน่น แฟนจ้าแฟนลืมผมหรือยัง
แฟนจ๋าสักหน่อยได้ไหมอาจารย์สักหน่อยได้ไหม
อ่าโอเคได้ครับ
เอาแค่โซโล่อะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยว
ลื
อ
มผมื
ม
อืมสุดยอด
เพลงนี้ต้องดังมาก
ต้องปรบมือให้อาจารย์ <laughs> นี่แหละถึงดังอมตะตลอดกาล
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เพราะเป็นเป็น เรื่องเรื่องของเรื่องที่ตอนนั้นเออเอ๊ะทำไมครูถึงมาแต่งว่า ลืมผมอย่างครับอ่าหมายถึง รายการของครูเนี่ยเป็นรายการที่คนติดคนชอบมากแล้วพอดีทางการสั่งห้ามจัดรายการวิทยุครูก็เลยหยุดจัดรายการแล้วก็ตอนหลังพอได้ได้รับอนุญาตให้จัดอีกก็ ครูก็ก็เลยต้องมาแต่งเพลงนี้เป็นการฟื้นความหลังว่า ลืมลืมครูสุพลยังที่เคยจัดเคยร้องเพลงให้ท่านฟัง
อืม
และจึงจึงมีเพลงแฟนจานี้เกิดขึ้นครับอืม
อืม
ค่ะอาจารย์
ครับ นั่นแหละ
นะครับ มีเพลงนี้ที่โด่งดังสุดๆเลย
มีมีมีเพลงอะไรมั้งคะลองลอง sample
มีแถมไหมฮะ มีแถมให้เด็กๆเขาฟังหน่อยไหม
<laughs> อ๋อ
<laughs> เออ มีแถมไหมอาจารย์
ก็ อ่ายุคนั้นมันจะมีเพลง หัวใจว่าง
อ่าลอง
ครับ
หัวใจเดาะ
โอ้ยหัวใจผมดอก แหมจำเพาะมาดอเอาตรงหัวใจ ที่อื่นมีถมไม่ไปดอกนี่เพราะอะไรดันมาดอกเอาตรงหัวใจ ใครบ้างที่เหมือนอย่างผม
ยังจำครูได้ว่าเอ้ยพอพอหัวใจเดาะเนี่ยคือให้เสียงขาดไปเลยแล้วก็ต้องต้อง
ลองลองไงคะอาจารย์
อะ
ลองไงคะให้ให้
โอ้ยหัวใจผมเดาะ
อ๋อ
ดนตรีก็เหมือนเดาะโอ้
อ๋อ
ยหัวใจผม
ผม
ก็
ดอกไฮไลท์ตรงนี้เอง
ไม่มีหางเสียงไม่มีอะไรคือให้ให้มัน
ห้ามห้ามมีลูกคอเดาะตรงๆ
อืม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ไปไปลูกคอตรงท่อนอื่น
โอ้ ยหัวใจผม
ใช่ใช่
<laughs> คำนี้ต้องขาดใช่ไหม
เดาะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหในความรู้ใหม่อาจารย์ก็ยังแต่งเพลงอยู่ให้กับลูกศิษย์เรื่อยๆอยู่ใช่
อืม
ครับครับเรื่องแต่งเพลงมันมันเป็นไอ้
ไหมคะ อืม
ไอ้ มันสมองของเราแล้ว
ครับ
หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้แล้วก็
อืม
อ่าถ้าหยุด มันก็อดอดไม่ได้ที่จะเอ่อนิดๆหน่อยๆก็ยังดีอ่ะและเพื่อเป็น เหมือนน้ำยาหล่อเลี้ยงชีวิต
อืม
ให้ให้ให้เรามีอ่าจิตใจสดชื่นแล้วก็เบิกบาน
ครับ เบิกบาน
ได้ต่อ
อืมนะครับ
ครับ
ขอบคุณสถานที่พบปะสังสรรค์ ดื่ม ชง ชิม กาแฟโบราณและขนมไทยโบราณ พบกันที่ Imperial World ลาดพร้าว ชั้น สาม เปิดทุกวัน